ปีนี้มีกิจกรรมดีๆมาให้แฟนคลับและพี่ๆสื่อได้ตามติดไปร่วมงานกันเป็นประจำสำหรับซูเปอร์สตาร์สาวทาัทายังเพราะล่าสุดถือโอกาสเทศกาลดีตรุษจีนที่จะถึงนี้เอาเรื่องเอาชัยก่อนใครด้วยการชวนแฟนคลับร่วม40ชีวิตตื่นแต่เช้าไปล่องเรือตะเวนทำบุญไหว้พระก้าวพระอารามหลวงเริ่มจากวัดกลัลยาณมิตรวัดระฆังวัดอมรินทรารามวัดศรีสุดารามวัดตลิ่งชัน วัดคฤรหบดีวัดเทวราชกุญชรวัดอรุณและวัดยานาวาเพื่อทำบุญและกราบนมัสการศักดิ์สิทธิต์ตามความหมายที่ดีของวัดโดยสาศราถวายสังฆทานชุดใหญ่ที่ประกอบไปด้วยเครื่องอัฐบริขารพร้อมทั้งทำทานปล่อยชีวิตเต่าปลาไหลหอยคมตามความเชือ่อเพื่อเพิ่มเสความเป็นสิริมงคลให้กับชีวิตตลอดปีตลอดไปแถมงานนี้นะคะก็ยังเตรียมอาหารสุดแซ่บมาเลี้ยงกลางวานันพี่ๆเพื่อนๆน้องๆแฟนคลับที่รักกันอีกด้วยค่ะงานนี้นะคะก็ขอให้ชีวิตรุ่งโรจน์กันสุดๆทั้งบัตรคอนเสิร์ตที่ จะจัดขึ้นเร็วๆนี้ก็ขอให้ขายเกลี้ยงหมดในพริปตาอัลบั้มชุดใหม่ที่ตเตรียมเป็นเลดี้ก้าของเมืองไทยก็ขอให้ฮอตฮิตทั้งในและนอกประเทศพร้อมทั้งเรื่องรักนะคะก็ขอให้ได้คนดีถูกใจหล่อๆรวยๆด้วยค่ะ โอ้วันนี้มากับแฟนคลับในหลายๆกลุ่มเลยค่ะก็คือทุกคนก็ได้ไปแรงงานตัวในทัศนงย์ .com มานะคะแล้วก็ได้มาร่วมกิจกรรมนี้ด้วยกันนะคะคือทําบุญ9วัดกับทัทนีย์นะคะก็เมื่อตอนต้นเดือนนะคะก็ได้ทําบุญไม่ไม่ได้ทําบุญไปไปทานเลี้ยงกับพี่ๆนักข่าวมาแล้วนะคะก็รู้สึกว่าเราต้องทําอะไรกับแฟนคลับบ้างก็เลยตัดสินใจว่ามาทําบุญ9วัดกันดีกว่านะคะเพื่อเสริมสิริมงคลแล้วก็ จะได้มีแต่โชคลาภส่วนใหญ่ก็อธิษฐานขอให้ปีนี้เป็นปีที่ดีจเจริญรุ่งเรืองนะคะแล้วก็มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาค่ะมาทางเรือค่ะมาทางเรือใช่คือแบบว่ารู้สึกว่าเก๋กไก่ดีะอะไรเงี้ยมีมากูเทศช่วยอธิบายว่าแต่ละวัดมีความหมายยังไงอะไรยังไงก็ได้มีความรู้กันไปด้วยค่ะรู้สึกปี2 0 1 0 น่าจะเป็นปีที่ดีของทัทยังเพลงภาษาไทยต้องรออีกแป๊บหนึ่งอะนะคะพอดีตอนนี้ก็เหมือนที่บอกว่าอยากผลิตผลงานดีๆออกมานะคะก็คงต้องรอกันนิดนึงไม่อยากเร่งไม่อยากเร่ง